ครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะมารีวิวเจ้า COMMTER นะครับปี สองพันสิบสาม ป้ายฟ้าแท้กำเนิดนะครับสีสวยบางเดิมไม่มีชนนะครับจัดทรงใส่สเกิร์ตหล่อๆนะครับ แต่งเสร็จแล้วก็มาพร้อมขายกันเลยนะครับลำนี้ ไปดูกันเลยครับ ใส่แม็กสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวให้ดูรอบคันกันก่อนใส่สเกิร์ตรอบคันเรียบร้อยแล้วนะครับ สีสวยบางเดิมไม่มีชนแน่นอนครับผมรับประกันนะครับ ไฟท้ายปีสิบสี่เบิกให้ใหม่ครับสเกิร์ตใส่ให้รอบคันเรียบร้อยครับ ประตูดูดเรียบร้อยครับลำนี้นะครับ ให้ดูรอบคันกันก่อน ล้อยางใหม่สี่เส้นนะครับเป็นของโยโกฮาม่า มากับโฉมตาย้อยหล่อๆแบบนี้เลยนะครับนี่ สวยๆนะฮะ สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ไว้เย็นฉ่ำ นะครับแอร์ไมโครบัสเรียบร้อยนะครับเพิ่มแผงหน้าพัดลมไฟฟ้าอีกหนึ่งตัวนะครับ อ่ะไปดูภายในกัน ภายในหุ้มหนังเรียบร้อยนะครับ ซอกมุมเดิมจ๋า น็อตเดิมไม่เคยขยับนะครับ ไม่มีชนแน่นอน ซอกเดิมๆนะฮะกาวเดิมๆนะครับ ไม่มีเคาะขึ้นทำใหม่แน่นอนนะครับ ไม่น้อยๆนะลำนี้ ชัดไหมอ่ะสองแสนเจ็ดหมื่นสามพันนะ มากับจอ Android สิบนิ้วใหญ่เริ่มเทิ่มเลยนะครับคันนี้ VIP เต็มระบบนะครับ หิ่งนงหิ่งหน้าสวยๆแบบนี้นะครับเบาะสวยๆนะครับ เครื่องเสียงไม่ต้องพูดถึง เดี๋ยวผมเบาเสียงก่อน นะเดี๋ยวไปดูซอกหน้ากันนะครับ เดิมๆนะครับเดี๋ยวดูกัน อ่ะนี่ครับผม สติกเกอร์ฝากระโปรงอยู่ครบนะครับ น็อตฝากระโปรงไม่เคยขันออกนะครับ กาวเดิมๆแห้งๆแบบนี้นะครับพักนงพักน้ำสวยงามมอกอยู่ครบนะครับ อินตรงอินเตอร์สวยๆนะครับ มีหม้อลมเบรกแถมมาให้อีกหนึ่งลูกนะครับ ระบบเบรกไม่ต้องกลัวครับ กาวเดิมๆเส้นคมๆแบบนี้เลยนะครับนี่ สวยๆงามๆครับ อ่าเป็นไงครับโฉมตาย้อย หล่อๆแบบนี้เลยอ่ะไปดูทางด้านคนนั่งกันบ้างครับ <coughs> อ่าแผงประตูสวยๆแบบนี้นะครับน็อตเดิมจ๋าไม่เคยขยับนะครับ นี่ คันฟองคอนโซลสวยงามครับไม่มีแตกหักนะฮะ นี่ปีนะฮะพร้อมร้องคาราโอเกะได้เลยนะ มีที่ชาร์จไฟให้ตรงนี้อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ นี่เป็นไง ข้างในสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับไม่มีเคาะขึ้นทำใหม่แน่นอนนะครับ ยางโยโกฮาม่าใหม่ๆเส้นเท่าตึกนะ ดอกยางนะครับ ประตูดูดเรียบร้อยนะครับ ไปดูภายในกันลำนี้ เบาะสี่แถวนะ VIP เต็มนะครับอ่าบันไดไฟเบิกให้ใหม่นะครับ ผ้าม่านรอบคันเบิกให้ใหม่นะครับระบบไฟข้างบนอัปเดตใหม่นะครับอัปเกรดใหม่นะฮะ วิบวับวิบวับกันเลยทีเดียว อ่านี่ครับเบาะสี่แถวนะหนึ่งสองสามสี่นี่นะฮะ พื้นเพลินเหมือนเดิมครับตามสโลแกนของเราครับ มดเดินลื่นล้มหัวแตกหัวแตนหมดนะครับ นะ บันไดไฟเบิกให้ใหม่เรียบร้อยนะวิบวับวิบวับเลยประตูดูดนะฮะ สีสวยบางเดิมไม่มีชนนะครับ กรึบมาเป็นไงดูดแบบนิ่มๆด้วยกรึบมาสีสวยๆบางๆคอยฟัง อือหือบางเฉียบอ่ะ นะเป็นไงครับเคาะได้ทั้งวันครับแบบนี้ ไฟท้ายเบิกให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ของปีสิบสี่อ่ะเดี๋ยวมา ดูข้างหลังกันนะครับ ฟืบอ่าแอร์หลังไมโครบัสเรียบร้อยนะครับมากับขุมพลังแมกมาทั้งคันนะครับเครื่องเสียงนะฮะ ดูซอกมุมก่อน นี่เป็นไงครับเส้นเดิมๆคมๆเม็ดอาร์คสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ เม็ดสวยๆนะเส้นเดิมๆนะครับ ดูข้างล่างก็ได้นี่ นะครับ ซอกมุมเดิมจ๋านะครับไม่มีเคาะขึ้นทำใหม่แน่นอนนะครับผมจะไม่เอารถชนมาขายแน่นอนครับ เสียชื่อเสียเสียงหมดนะครับนี่ อ่าตู้ซับมีนะครับนี่ สิบนิ้วนะฮะแม่เหล็กสองก้อนนะครับ เบาะ VIP สี่แถวนะครับ สามารถพับแถวที่สี่ได้นะถ้าอยากได้สามนะครับ นี่มุมนี้อย่างหล่อนะสวยงามมากนะครับ อ่ ภายในหุ้มหนังเรียบร้อยหมดแล้วนะครับทุกซอกทุกมุมนะครับนี่ หุ้มหมดเลยนะครับ นี่เป็นไง นะครับ VIP เต็มนะครับไม่ใช่ วี แปด นะครับลำนี้แอร์ไมโครบัสหนาวๆนะรับประกันได้เลยนะฮะ สวยๆงามๆนะมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องเอาไปขนเงินขนทองกันอีกแล้วครับสำหรับเจ้า COMMTER ปี สองพันสิบสาม ลำนี้นะครับ รถอยู่สอยดาวจันทบุรีนะครับมีบริการส่งนะใกล้ไกลผมไปได้หมดนะครับขอแค่ลูกค้าบอกว่าอยากได้นะกิ้งก้างกันเข้ามาได้เลยครับ อืม แม่สวยจริงๆนะ VIP นะครับอัปเกรดไฟใหม่นะฮะ วิบวับวิบวับกันไปเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับว่าลำนี้นะครับจะได้ไปอยู่จังหวัดไหนนะครับ ท่านใดจะได้เอาไปครอบครองนะขนเงินขนทองเข้าบ้านกันนะครับ อ่ะเราไปดูปัจจัยหลักของเรากันนะครับเครื่องยนต์นะครับอ่ะดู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 ดอกยางเลย นะ ใช้ได้อีกสองปีอ่ะ ไปดูเครื่องยนต์นะกับขุมพลัง สองจุดห้า นะฮะ ดีเซลนะครับ รหัสเครื่อง สอง เค ดี นะครับลำนี้ อ่ะไปดูกันเดี๋ยว ตึ๊บอ่าภายใน เลี่ยมๆเลยนะไม่มีราขึ้นไม่มีฉีกขาดไม่มีชำรุดนะฮะไม่มีแตกหักนะครับ สวยๆเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยว เอ็นนี้ออกมาก่อนอ่า ซอกข้างในเป็นไงครับเลี่ยมๆแบบนี้เลยนะครับ อ่าไม่ใช่สักแต่ว่าขายนะครับนี่เลี่ยมๆเลยนะครับ ไม่มีชนแน่นอนครับ สังเกตง่ายๆครับป้ายทะบงป้ายทะเบียนไม่มียงไม่มียับนะ จุดสังเกตของเรานะครับเม็ดองเม็ดอาร์คต้องเดิมนะครับเส้นคมๆนะฮะ อ่ะไปดูกัน สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ไว้เย็นฉ่ำนี่นิ่งๆเนียนๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นไงครับ พลาสตรงพลาสติกไม่มีแตกไม่มีหักนะฮะสายฟงสายไฟสวยงามนะครับ แบตเตอรี่อเมรอนนะนี่สวยๆเลยนะแผ่นเพจมีเนียมเรียบร้อยครับ นะครับ อ่ะไปดูไอกัน อืม อ่าไม่มีองค์ไม่มีไอนะครับ ไม่หยดไม่เยิ้มไม่หยดไม่ย้อยนะฮะ แห้งๆเนียนๆแบบนี้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมเอานี้ลงเนี่ยเงียบปิดเลย อ่าเป็นไงครับมายากลชัดๆเห็นไหม เงียบปิดนะครับเสียงห้องเครื่องไม่เข้าห้องโดยสารแน่นอนครับเงียบเงียบเลย นี่มี ที่ แปลงไฟอยู่ตรงนี้นะฮะนี่สามารถใช้ไฟบ้านได้เลยนะ สวยครับ เป็นไงครับผ้าม่านเบิกให้ใหม่เรียบหรูดูแพงนะครับเป็นสีทูโทนเรียบร้อยแล้วนะครับ จัดให้จัดให้หล่อๆไปเลยนี่แบบนี้เลยนะครับ อ่า <coughs> ให้ดูทรงนี่อย่างหล่อนะครับ VIP เบาะสี่แถวนะครับลำนี้นะฮะ ติดตามรถสวยๆแบบนี้ได้ที่นะครับ Facebook เบียร์สอยดาวคลับนะครับ และอีกหนึ่งช่องทางหลักของเรานะครับช่อง YouTube นะครับ ช่องเบียร์รถบ้านเก้าเก้าเจริญยนต์นะครับเข้าไปแล้วกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดซับให้ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีรถสวยๆแบบนี้มานำเสนออีกแล้วนะครับ จะได้เห็นก่อนใครนะครับหรือแอดไลน์ ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สี่ แปด เจ็ด ห้า ห้า นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สี่ แปด เจ็ด ห้า ห้า นะครับแอดไลน์มาคุยกันได้นะครับ อยากได้แบบไหนเบียร์จัดให้ได้หมดนะครับ ถ้าคุณชอบแต่งรถเราคือพวกกันนะฮะ ทุกลำนะครับแต่งให้ทุกลำนะฮะ หล่อๆสวยๆแบบนี้เลยนะ ไปฟังเสียงเครื่องเสียงพลังของแมกมากันนะฮะว่าดังดีไหม เอ๊ะ อ่า แม่จอ Android ใหญ่ไปเริ่มเทิมเลย เอาแค่นี้ก่อน เบาๆคร่าวๆ นะ เสียงใสๆนะ เสียงใสๆเบสแน่นๆนะ เบาเบสหน่อย อ่าย้ำอีกทีนะครับรถอยู่สอยดาวจันทบุรีนะครับมีบริการส่งนะครับ เครื่องเสียงใสๆนะมีซาวหลังให้อีกด้วย อ่า จองก่อนได้ก่อนเหมือนเดิมนะครับสำหรับที่นี่นะครับ จองเงินได้รถแน่นอนครับจองลมได้ลมครับ กฎที่นี่เป็นแบบนี้นะครับที่อื่นผมไม่รู้นะ จองเงินยังไงคุณก็ได้รถอ่ะ ผมไม่ขายไปไหนแน่นอนนะฮะ แหม่เป็นไงครับ ตัวสุดท้ายนะฮะก่อนที่จะไปเป็นเครื่อง สามพัน นะครับ สวยหล่อหลังคงหลังคาสวยสีสวยได้เต็มนะ คุ้มนะฮะ แหมหล่อจังนะฮะ นะโอเคนะครับ